เคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาสอนใส่เพลงนะคะแล้วก็ทำให้ปันภาพจอเต็มนะคะทุกคน โอเคค่ะมันถ้าสมมติถ้าเราจะวาดรูปนี้มันจะให้ขึ้นมาว่าสร้างโปรแกรมก็ตั้งชื่อ แล้วก็กดสร้างเลยนะคะแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนพื้นหลังเป็นอะไรก็ได้ แล้วก็ทำการวาดภาพนะคะ พี่ก็วาดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เพิ่งเอาลงแล้วแหละโอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะมาสอนใส่เพลงกันเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะกดไปที่แอปนี้ก่อนนะคะ เวลาเราเข้ามาแล้วก็จะได้เออเลยนะคะ กดไปที่แอปนี่นะคะ กดไป ก็เพลงที่ถูกใจก็ประมาณสี่สิบหกตัวสี่สิบหกค่ะเดี๋ยวพี่ทุกคนจะเอาเพลงอะไรก็ได้นะคะ แต่พี่ขอเลือกกดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอาเพลงนี้นะคะ กดไปที่ลูกศรนะคะ อ่าอันอันไหนไม่ใช่โอ๊ยไม่ใช่อ่ะอ่ะแป๊บนึงพี่จะเอาเพลงนี้นะคะทุกคน กดไปที่ไมค์นะคะ โอเค โอเคค่ะทุกคน ให้ให้เราอ่ะ กดเปิดเพลงนะคะ กดเปิดเพลงนะคะ ก็กดไปที่รูปไมค์นะคะ ก็จะได้เลยนะคะทุกคน กด กด yes ตรงนี้เลยนะคะ โอเคอุ้ยทำไมได้มาน้อยจัง เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เขาโอเคก็มันมันผิดอะไรเล็กน้อยนะคะ โอเค แล้วก็เราทำได้นะคะทุกคนนี่กด ไปสิ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็ ถ้าทุกคนจะเอาลง YouTube นะคะ ก็กดไปที่สร้างภาพยนตร์นะคะ พี่ก็นี่อยู่แล้วก็ทุกคนจะลบก็พิมพ์ว่าอะไรก็ได้นะคะ กดไปที่สร้างภาพยนตร์ค่ะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ แล้วก็กดไปที่ YouTube นะคะ อันนี้ก็กดสู่สรุปลงยัน โอเคค่ะ ทุกคนก็จะได้คลิปของเรานะคะ โอเคค่ะ กดไปที่ถัดไปนะคะ อัปโหลด อันตรงนี้ไม่ต้องไปตอบเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แค่สอนนะคะ ไอคลิปที่พี่สอนนี่ก็ไม่ได้เอาลงมาจริงๆนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าทำได้แล้วก็ตอบกันไว้ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เออ บ๊ายบาย